เอาละครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับผมการยิงหัวนะครับผมนะฮะ ก็เป็นเทคนิคที่ผมเพิ่งได้มาเลยนะครับผมเพิ่งไปฝึกมานะครับผมนะฮะ นะครับผมนะ โอเค ผมก็จะใช้สูตรเป็นตัว J นะครับผมนะฮะ นะครับเนี่ยฮะ ซึ่งนะครับผมสูตรตัว J เนี่ยจะใช้เป็นระยะกลางนะครับผมไม่โดนนะ ขอใหม่ โอเคตอนหนึ่งนัดนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็ เนี่ยมันโดนหัวแน่ๆนะครับผมถ้าไม่ 3-4 นัดเนี่ยไม่ก็นัดหนึ่งนะฮะ นะครับผม นี่ฮะเห็นไหม เดี๋ยวเราลองใหม่นะครับสูตรตัว J นะครับผมนี่ฮะสูตรตัว J นะครับผมนะผมไม่ได้โปรล็อกหัวนะ โอเคเห็นไหมมันมีไม่ติดบ้างนะครับ เห็นไหมไม่ติดเยอะเลยครับเห็นไหมโดนเห็นไหมโดนแล้วครับ การยิงของผมเนี่ยปืนนัดเดียวเนี่ยผมก็จะยิงเป็นสูตรตัว J นะครับ หรือไม่ก็ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยผมจะลากแบบนี้เลยนะครับผมจะลากให้ปุ่มเนี่ยสีขาวนะแล้วก็แบบนี้นะครับผม โอเคก็มันมีไม่โดนบ้างนะครับผมก็ เพิ่งฝึกมาได้นะครับก็ <laughs> อย่าว่ากันเลยเนาะ ก็นี่ครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราอยู่ระยะใกล้ๆนะครับผมเนี่ยจะใช้สูตรแบบว่าลากขึ้นบนก่อน แล้วก็ยิงขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวขอตรงๆหน่อย โอเคขอใหม่ นะครับผม ระยะใกล้เนี่ยมันจะยากหน่อยเพราะว่ามัน ผมไม่ได้ฝึกมา โอเคเอาแบบนี้เลยนี่ <laughs> นะครับผม ลูกซองเนี่ยผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมถนัดเป็นของ Desert นะฮะ นี่ครับผมถนัด Desert มากนะครับผม เนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่กล้าบอก <laughs> ว่าถนัดสู้กับใครได้บ้าง นะก็โดนอยู่นะครับหัวนะ เนี่ยก็โดนสัก2 เม็ด 3 เม็ดก็ดีแล้วนะครับผม อย่าแดงเถือกเลยนะแดงเถือกก็มัน damage เกินอะ มันก็เลือดแค่200นะครับคน จะไปเอาแดงเถือกทำไมนะ <laughs> นี่โดดก็ได้นะครับโดดแบบนี้ก็ยิงเอาใหม่ เอาใหม่ ปุ๊บ โดดแล้วยิงนะครับ มันอาจจะยากหน่อยนะ โอเคเอาใหม่ โอเคยืนนิ่งๆก็ได้นะ <laughs> ไปโดนยิงทำไมวะยืนนิ่งๆก็ยิงได้นี่ โอเคแล้วเรากดปุ่มเดินนะครับไม่ใช่โดดยิงเมื่อกี้นะโดดยิงเมื่อกี้อาจจะทำให้อีกฝ่ายยิงเราง่ายนะครับผม เพราะการวิ่งเดินแบบนี้นะครับพอเราตรงเนี่ยตรงกับคู่ต่อสู้เราก็ยิงนะครับ นะฮะก็ไม่โดนโดนไม่โดนก็วัดเอานะ <laughs> เพราะว่า เนี่ย มันก็ไม่โดนทุกนัดหรอก นะครับผม นะผมก็จะใช้สูตรตัว J นะ เพราะว่าตัว J เนี่ย มันโดนนะ ถ้ามันสูตรลากลงแล้วลากขึ้นนะไม่โดนเลย เนี่ยโดนบ้างนะครับ สูตรตัว J ของผมจะโดนดีเนาะ นี่ครับโดนอีกแล้ว ผมจะใช้สูตรตัว J นะครับผม นะครับ นะฮะผมจะใช้เป็นสูตรตัว J ครับ ให้เขามาตรงๆเรานะครับหันมาตรงหน้าเรานะแบบนี้แต่ว่าไม่โดนเมื่อกี้ นะครับมันต้องโดนบ้างนะครับผมสักนัดสองนัด แบบนี้แทงเถือก เนี่ย นะครับมันก็ไม่ตรงนะแบบนี้ไม่ตรงนะตรง ตรงหน้านะบางคนก็แบบว่าไม่ตรงหน้าก็เขาใช้วิธีการลากขึ้นนะครับ แบบนี้เนาะ ไม่ใช่นะ การลากขึ้นแบบ ที่เขาใช้กันอ่ะผมยังไม่ได้ฝึกเนี่ยนะแบบนี้เลยแบบนี้เลยครับ เขาใช้วิธีการลากขึ้นแบบว่าเฉียงๆอ่ะ นะครับผม ดูนะ โอเค สูตรใหม่ <laughs> สูตรใหม่เพิ่งคิดเองอะลากขึ้นเฉียงๆ ใครว่าใครสอนวะ มันก็โดนอยู่เหมือนกันนะครับ ทำเล่นไปนะยังโดนอยู่นะ ลากแบบเฉียงๆเนี่ย ทำเป็นเล่นไปโดนจริงนะเนี่ย อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับสูตรผมศักดิ์สิทธิ์มาก เพิ่งยืมหลวงพ่อคูณมาไม่ใช่ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย โย่ จุดๆๆ